วันนี้เราจะพูดถึง ห้า พฤติกรรมการกินอาหารที่คนไทยชอบมากๆ แต่ชาวต่างชาติเห็นแล้วถึงกับงง เรื่องที่ หนึ่ง การกินข้าวกับของหวานหรือผลไม้ของคนไทย อย่างเช่น มะม่วงหรือทุเรียน ซึ่งชาวต่างชาติงงมาก ทำไมข้าวไม่ใช่ของคาวหรอ ทำไมกินกับของหวานได้ เรื่องที่สอง การกินพริกเผ็ด ระดับไฟลุก แล้วบอกว่ายังไม่เผ็ด คนไทยเป็นคนชอบอาหารรสจัดมาก ทั้งเผ็ด เค็ม เปรี้ยว ซึ่งชาวต่างชาติแค่เห็นพริกสองเม็ดก็เหงื่อแตกแล้ว แต่คนไทยยังขอพริกเพิ่มอีก เรื่องที่ สาม การกินข้าวทุกมื้อ แม้แต่มื้อเช้า คนไทยสามารถกินมื้อเช้าอย่างเช่น ข้าวผัด ข้าวมันไก่ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ซึ่งชาวต่างชาติบางคนคาดหวังแค่กินซีเรียลหรือขนมปังก็พอ แต่พอเห็นคนไทยกินข้าวกับต้มเลือดหมูตอนเช้าแล้วถึงกับตาค้าง เรื่องที่ สี่ การกินของดิบแปลกๆ เช่นปลาร้า ส้มตำปูดอง หอยดอง ซึ่งมีกลิ่นแรง รสจัด และบางอย่างดูดิบมากเกินไปสำหรับต่างชาติ ซึ่งชาวต่างชาติถึงกับงงว่ามันกินได้จริงหรอ บางคนถึงกับคิดว่าเรากำลังจะป่วย และเรื่องที่ ห้า การกินอาหารจากถุงพลาสติกมัดยางพองๆ แล้วเอาห้อยบนรถมอเตอร์ไซค์ขี่กลับบ้าน การซื้อของกินใส่ถุงพลาสติกแบบไม่ใส่กล่องหรือแพ็คหรูๆ ซึ่งชาวต่างชาติบางคนอาจคิดว่ามันสะอาดไหม พวกคุณไม่มีชามใช้กันที่บ้านหรอ แต่คนไทยรู้ดีว่าของอร่อยสุดๆ มักจะอยู่ในถุงเหล่านั้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินอาหารที่คนไทยชอบมากๆ แต่ชาวต่างชาติเห็นแล้วถึงกับงง หากท่านคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ หากท่านชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า